เรามีกฎหมายฉบับนี้มาไม่ยอมประกาศนะไม่ยอมประกาศที่จะดูแล ปลาวัยอ่อนอันนี้จึงจะเป็นเรื่องที่ค่อนข้างเสียหาย
เราจำเป็นที่จะต้องออกกฎหมายลูกกำหนดเกี่ยวกับมาตรการต่างๆที่เกี่ยวกับสัตว์น้ำวัยอ่อนนะคะเพื่อทำให้สามารถที่จะฟื้นฟูทรัพยากรทางทะเลเนี่ยให้กลับมาได้ใหม่อีกครั้ง
แนวทางในการแก้ไขปัญหาวิกฤตทรัพยากรพันธุ์สัตว์น้ำวัยอ่อนในทะเลให้ยั่งยืนด้วยวิธีการอย่างไร
โอ้
เรื่องของพันธุ์สัตว์น้ำในทะเลครับ คุณทวีครับ
เชิญครับคุณทวีสองนาทีครับ
ขอบขอบคุณมากครับคำถามที่ดีมากเลยครับ คือเนื่องจากพระราชกำหนดประมงที่ผ่านมาเนี่ยคือเรามีมาตราห้าสิบเจ็ดถ้าจำไม่ผิดผมกับท่านนิกรเนี่ยเป็นกรรมาธิการแก้กฎหมายประมงก็เราก็ห่วงใยกับประมงวัยอ่อน ซึ่งปรากฏว่าพอในที่ประชุมของกรรมาธิการเนี่ยสิ่งที่น่าตกใจมากคือกรมประมงที่อยู่ในความดูแลของกระทรวงเกษตรเนี่ยเวลารับคนมาเป็นคนของกรมประมงเนี่ยรับนักกฎหมายแต่การจะดูว่าปลาวัยอ่อนหรือปลากระตักเนี่ยปลาบางตัวเนี่ยมันตัวเล็กก็บอกวัยอ่อนคือตัวมันจะไม่โตอยู่แล้วนะมันจะไม่โตอยู่แล้วอันนี้จะมีปัญหามากเลยชาวประมงจะมีปัญหามากแล้วที่อันตรายอย่างยิ่งคือ เรามีกฎหมายฉบับนี้มาไม่ยอมประกาศนะไม่ยอมประกาศที่จะดูแล ปลาวัยอ่อนอันนี้จึงจึงเป็นเรื่องที่ค่อนข้างเสียหายแล้วผมคิดว่า วันนี้ถ้าจะปฏิรูปตรงนี้มันจะต้องให้ทุกคนมีส่วนร่วมดังนั้น ในการแก้กฎหมายผมกับท่านนิกรก็พยายามจะแก้ในประเด็นนี้แต่ว่าอย่างไรก็ตามเราคิดว่าจะต้องบุกไปที่กรมประมงว่าต่อไปนี้ต้องมีความรู้ทางวิชาการขุมกำลังในการพัฒนาของทุกประเทศเนี่ยมันจะมีอยู่สี่สามขุมกำลังขุมกำลังที่หนึ่งคือทรัพยากรเรามีทรัพยากรทางทะเลเยอะขุมพลังที่สองขุมพลังทางวิชาการ ขุมพลังที่สามคือตัวบุคคลวันนี้ขุมพลังวิชาการและตัวบุคคลเนี่ยเราอ่อนแอมากอันนี้จึงเป็นปัญหาแล้วที่อันตรายอย่างยิ่งคืออาชีพประมงเนี่ยวันนี้อาชีพประมงเราล่มสลายจังหวัดปัตตานีเนี่ยเคยเป็นการจับประมงอยู่ในอันดับสามของโลกนะฮะคือเราจะมีประมงขึ้นมากเลยพอในรัฐบาลนี้ มามาแก้ปัญหาทำให้ประมงคนปัตตานีต้องซื้อประมงอะแทนที่เรือ ปลาต่างๆทั้งมาเลเซียอินโดนีเซียจะเข้ามาที่ปัตตานีครับอันนี้จึงเป็น
ขอบคุณครับ ครับแนวคำถามสองนาทีจะแก้ปัญหาประมงชายฝั่งทางทะเลให้ยั่งยืนยังไง
ก็จริงๆเห็นด้วยกับทางพี่ทวีนะคะว่าจริงๆแล้วเนี่ยกฎหมายได้กำหนดไว้อย่างชัดเจนแล้วว่าเราจำเป็นที่จะต้องออกกฎหมายลูกเรื่องของเอ่อ กำหนดเกี่ยวกับมาตรการต่างๆที่เกี่ยวกับสัตว์น้ำวัยอ่อนนะคะเพื่อทำให้สามารถที่จะฟื้นฟูทรัพยากรทางทะเลเนี่ยให้กลับมาได้ใหม่อีกครั้งเพราะนั่นก็คือวัตถุประสงค์หลักที่เราพยายามที่จะออกพรกประมงที่เข้มงวดกับประมงพาณิชย์เหลือเกินถูกไหมคะแต่พอกฎหมายนี้ออกมาเนี่ยกลับไม่ยอมออกกฎหมายลูกเพื่อกำหนดมาตรฐานของสัตว์น้ำวัยอ่อนว่าอะไรจับได้อะไรจับไม่ได้วันนี้ฉันคิดว่าเราคงต้องมีการมานั่งคุยกันให้ชัดเจนเพื่อกำหนดมาตรการต่างๆว่าจะจัดการกับการดูแลสัตว์น้ำวัยอ่อนได้ยังไงบ้างนะคะว่าจะมีมาตรการอย่างไรทั้งในเรื่องของเครื่องมือว่าเครื่องมือแบบไหนที่จะจับได้หรือว่าจับไม่ได้นะคะแล้วว่าก็ตลาดตลาดที่จะรับซื้อนะคะสัตว์น้ำวัยอ่อนเหล่านี้นะคะแล้วมันต้องมานั่งคุยกันเพราะว่าในแต่ละพื้นที่ในแต่แต่ละประเภทของสัตว์น้ำก็ไม่เหมือนกัน
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับคุณศิริกัญญา